ธรรมสวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู Nartlada Aomjun นะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้จะมาเรียนตัวชี้วัดที่ ท สี่จุดหนึ่ง ป สี่ทับสาม นะคะ เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักการและหลักภาษาไทยนะคะ เนื้อเรื่องก็คือ เรื่องการใช้พจนานุกรมค้นคว้าความหมายของคำนั้นๆนะคะ ในของชั้นป สี่ เราก่อนอื่นการใช้พจนานุกรมนะคะ ก็มีหลักการในการใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวครูบีจะได้มาอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ฟังนะคะ ไม่ยากเลย พจนานุกรมก็คือเป็นหนังสือที่ใช้ในการค้นคว้าหาข้อมูลหรือหาความหมายของคำนะคะ เราจะมักพบเจอในห้องสมุดนั่นเองนะคะมาดูความหมายของคำว่าพจนานุกรมนะคะ พจนานุกรมณที่นี้นะคะ หมายถึงหนังสือที่ใช้ในการค้นหาคำหรือความหมายนะคะ โดยจะมีการเรียงลำดับตามตัวอักษร ก็คือเรียงลำดับตั้งแต่กอไก่ถึงนอเหมือนเดิมนะคะ โดยจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของคำ ชนิดของคำ การอ่านออกเสียง รวมถึงที่มานะคะ ที่มาของคำด้วยนะคะ ว่ามีที่มายังไงนะคะ อันนี้คือความหมายของพจนานุกรมนะคะ จะได้ใช้ถูกต้องและรู้วิธีในการเขียนด้วยนะคะ ต่อไปการใช้พจนานุกรมนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ พจนานุกรมจะต้องเรียงลำดับตัวอักษร โดยจากพยัญชนะตัวแรกเป็นหลัก เรียงตัวแรกเป็นหลักนะคะ ตัวแรกก็คือตัวที่อยู่ที่หนึ่งเลย คำที่หนึ่ง ตัวอักษรหรือพยัญชนะตัวแรกนะคะ เริ่มตั้งแต่กอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูกนะคะ อันนี้คือพยัญชนะที่เราใช้เรียงในการเปิดพจนานุกรมนะคะ ต้องเรียงตามพยัญชนะก่อน ต่อไปข้อที่สอง การเรียงสระ เรียงสระจะต้องจัดลำดับให้อยู่ในตามแบบรูปของสระดังต่อไปนี้นะคะ อย่าลืมเลยนะคะว่าวิธีการ เรียงรูปของสระนั้น ต้องเรียงตามแนวนอนนะคะ ต้องเรียงตามแนวนอน มาดูเลย เริ่มตั้งแต่สระอะ จนถึงสระไอไม้มลายนะคะ อันนี้คือสระในภาษาไทยนะคะ วิธีการเปิดเราต้องดูก่อน ดูพยัญชนะตัวแรก ข้อที่หนึ่ง ดูต่อมาเรียงสระนะคะ ว่าสระไหนมาก่อน อย่างเช่นคำไหนมีสระอะ แล้วก็ยกตัวอย่างสระอา เวลาเราจะเรียงว่าคำไหนมาก่อนกัน เราดูพยัญชนะก่อน แล้วเรามาดูสระ ถ้าสระอะมาคำที่คำที่หนึ่งอ่ะมีสระอะ แสดงว่าคำที่หนึ่งจะต้องเรียงอยู่ตรงที่หนึ่งเลย แต่ถ้าคำสระอาเขาสลับที่ให้นักเรียนเกิดความงงและสับสนนะคะ เขาสลับสระกัน นักเรียนต้องยึดหลักเลยว่าต้องเรียงตามสระที่จัดไว้ในรูปแบบดังนี้นะคะ สระในภาษาไทย ต่อไปการใช้พจนานุกรมข้อที่สามนะคะ ก็คือคำที่อยู่ในหมวดหมู่อักษรเดียวกัน จะเรียงตามลำดับรูปพยัญชนะ ตัวถัดไปของคำ ไม่ว่าพยัญชนะตัวถัดไปจะเป็นตัวสะกด อักษรควบกล้ำ หรืออักษรที่ตามที่ตามอักษรนำก็ตามนะคะ จะต้องอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน หรือว่าเรียงตามลำดับรูปของพยัญชนะเหมือนเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กง คำว่ากง มาก่อนคำว่ากด พยัญชนะตัวที่หนึ่งคือกอไก่เหมือนกัน แต่ตัวสะกดนะคะ มาดู เพราะอะไรคะ เพราะว่างองูมาก่อนดอเด็ก ถ้าเรียงตามพยัญชนะ โอเคนะคะ อ่ะ ต่อไป คำว่าขายเหมือนกันค่ะ กับคำว่าขาว ทำไมคำว่าขายมาก่อนคำว่าขาว เพราะว่าพยัญชนะตัวยอยักษ์เนี่ยมาก่อนวอแหวนนะคะ ก็เลยให้คำว่าขาย ถ้าเปิดตามพจนานุกรม คำว่าขายต้องมาก่อนคำว่าขาวนะคะ ต่อไปคำว่าหนาวกับคำว่าหวานนะคะ นอหนูกับวอแหวน คำว่าหนาวต้องมาก่อน เพราะนอหนูมาก่อนวอแหวน ต่อให้พยัญชนะตัวที่หนึ่งเหมือนกันก็ตามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ การเรียงลำดับคำจะเรียงลำดับตามพยัญชนะเป็นสำคัญนะคะ แล้วจึงเรียงตามตามรูปสระ ส่วนคำที่มีเสียงแต่ไม่ปรากฏรูปสระจะเรียงอยู่หน้าคำที่มีรูปสระ เช่น มีเสียงนะคะ คำที่มีเสียงแต่ไม่ปรากฏรูปสระ จะเรียงอยู่หน้าคำในรูปสระที่มีรูปสระ เช่น กอไก่ มาก่อนกา เพราะพยัญชนะมาก่อนสระ ต่อไปกบ มาก่อนกะ เพราะพยัญชนะมาก่อนสระ กรอบ มาก่อนกระ เพราะพยัญชนะมาก่อนสระนะคะ ให้นักเรียนดูและสังเกตวิธีการเปิดด้วยนะคะ ว่าเรียงยังไงคำไหนมาก่อนนะคะ ถ้าศึกษาเนื้อหานี้แล้วจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ คำที่มีรูปวรรณยุกต์มาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ อ่ะ คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ อ่า นะคะ ต้องมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์คืออะไร วรรณยุกต์ก็คือเอกใช่ไหมคะ เอก โท ตี จัตวา อ่า นี่ก็คือสามัญ อ่า ต้องมาก่อนนะคะ คำที่ไม่มีอ่ะ รูปวรรณยุกต์ต้องมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ เช่น ถ้าคำว่าขาวไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะ มาก่อนคำว่าข้าว ใส ไส้ หิน หิ้ว หิว หิ้วนะคะ เนี่ยวรรณยุกต์อยู่ด้านบน เขาเรียกวรรณยุกต์ สามัญเอกโทตี ต่อไปข้อที่หกค่ะ คำที่มีไม้ไต่คู้ ไม้ไต่คู้นะคะ เขาเรียกไม้ไต่คู้ มาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ เช่น คำว่าแข็ง เข้ม เพ็ง แข็ง รูปวรรณยุกต์ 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 อันนี้เขาเรียกว่า วรรณยุกต์นะคะ นี่รูปวรรณยุกต์ แต่ถ้าเป็นเขาเรียกไม้ไต่คู้ คำคำพวกนี้ก็ต้องมาก่อนรูปวรรณยุกต์นะคะ ข้อที่หกนะคะ ต่อไปการใช้พจนานุกรมก็จะมีบอกอ่าทั้งอักษรย่อนะคะ ย่ออักษรย่อบอกอาชนิดของคำนะคะะมาดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อน นอหนู นอจุด สอจุด กอจุด วอจุด บอจุด แล้วก็สันจุด แล้วก็อจุด นอจุดหมายถึงว่าคำนาม คำถ้ามีคำศัพท์แล้วมีนอหนูจุดนะคะ แสดงว่าเป็นคำนาม ถ้ามีสอเสือจุดก็เป็นคำสรรพนามกอไก่ก็เป็นคำกริยา บอแหวนคำวิเศษ บอใบไม้คำบุพบท สันคำว่าสันจุดก็เป็นคำสันธาน อจุดเป็นคำอุทาน อันนี้คือบอกชนิดของคำ คำทั้งเจ็ดชนิดนะคะ อันนี้คือบอกชนิดของคำก่อนนะคะ ต่อไปคำในวงเล็บ บอกการใช้เฉพาะแห่ง เช่นคำว่ากฎ กร ปาก สำ โบ ถิ่น คำที่ใช้ก็คือในกฎหมาย ในบทร้อยกอง ภาษาปาก แล้วก็สำนวน คำโบราณ คำภาษาถิ่นนะคะ แล้วยังมีเพิ่มเติมนะคะอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นขอจุดอ่ะวงเล็บนะคะ อันนี้คือเป็นการบอกความหมายหรือว่าบอกที่มาของคำนะคะ เช่นคำนี้ก็จะก็จะเขียนว่าเป็นคำเขมรอ่าถ้าจอจุดแล้วก็วงเล็บก็เป็นคำภาษาจีนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นมจุดแล้วก็วงเล็บก็จะเป็นคำอะไรคะ มาลายูอ่านะคะ จะเป็นการบอกความหมายท้ายความหมายหรือว่าเป็นการบอกที่มาของคำนั้นๆว่ามันเป็นคำมาจากภาษาอะไรนะคะ บาลีสันสกฤตบ้าง ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศสบ้างนะคะอ่านี่นะคะ ในวงเล็บนะคะ นี่ย่อในวงเล็บบอกที่มาของคำเหมือนตะกี้เลย ขอไข่เขมรจอจานจุดภาษาจีน ชวา ยวน ญี่ปุ่น ตะเลง เบงกาลี บาลี ฝรั่งเศส มาลายู ละติน สันสกฤต อังกฤษ ฮินดู นะคะ อันนี้คือเป็นการบอกที่มาของคำว่า จุดคำนี้มันมาจากภาษาเขมรนะ มาจากภาษาจีนหรือชวานะคะหลักๆแล้วนะคะ คือเราต้องทบทวนดูว่าการเปิดเอ๊ะเปิดยังไง จะได้รู้ที่มาของคำได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างการใช้พจนานุกรม เช่นตัวอย่างของคำนี้เลยนะคะ นักเรียนดูถ้าเป็นนอหนูจุดเป็นการบอกอะไรคะ เป็นการบอกชนิดของคำนี่เป็นการบอกที่มา ถ้าคำว่าปากอ่ะ เป็นการบอกเฉพาะตำแหน่งนะคะ อันนี้คือวีฝากให้นักเรียนทบทวนด้วยนะคะ